กราบขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณคุณแม่เจเจนะคะ ที่มอบกล้วยหวานๆให้กับห้าสาวนะคะ สาธุกับแม่เจเจด้วยนะคะ จ้าสวยๆหน่อยค่ะพี่รุ่ง จ้าสวยๆขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณแม่เจเจนะคะ ที่เมตตานะคะ สาธุกับแม่เจเจด้วยนะคะ ที่มอบกล้วยหวานให้กับห้าสาวนะคะ น้องดวงกินกล้วยหวานๆแล้ว มาเร็วมาเร็ว เดี๋ยวได้กินได้แล้วเดี๋ยวได้กินละ
นี่อะไร
ทนำ นี่กล้วยหวานๆเร็วพ่อเอามาป้อนน้องดวงด้วย แบ่งมาให้น้องดวงด้วยขอบพระคุณค่ะนู่นนู่นพ่อเอามาให้น้องดวงด้วยอันนี้แต่ยา จ้าก่อนจ้า
ดีค่ะสวยเลยจ้ายกมือด้วย
ขอบคุณค่ะที่สวยกัน ขอบคุณค่ะเก่งมากลูก
นะ
จ้าสวยๆก่อนจ้าสวยๆก่อน
สวัสดีค่ะสวยๆยกมือด้วย
ดีค่ะยกมือด้วยขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณแม่เจเจนะคะ ที่เมตตามอบกล้วยหวานๆให้กับพี่รุ่งฟ้าน้องดวงใจแล้วก็แม่ๆนะคะ สาธุบุญกับแม่เจเจด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะยกมือด้วยยกมือด้วย ยกมือสวัสดีค่ะสวย จ้า โอ้ วัฒนธรรม
เอาไว้ให้พี่รุ่งด้วยกล้วยใส่ยานั้น เอาไว้ให้พี่รุ่งด้วย ตาแล้วตาสวยๆก่อน
ค่ะสวย
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะสวย
ค่ะขอบพระคุณคุณแม่เจเจนะคะ ที่มากล้วยหวานให้กับห้าสาวนะคะ ขอให้บุญบารมีช้างพระครูประกำช้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายปกปักรักษาแม่เจเจนะคะ ขอให้ท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยเงินทองนะคะ คิดสิ่งใดสมหวังทุกประการนะคะ ขอให้มีโชคมีลาภก้อนใหญ่ๆนะคะ สาธุกับแม่เจเจด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ